อย่างภาพหน้าวัดหน้าสำนักอย่างเงี้ย
ครับ
พอฟังแล้วก็มีภาพอย่างเงี้ยไอ้นั้นก็รู้
ครับ
แล้วฟังอย่างเงี้ย กับฟังตรงนั้นน่ะ ผมว่าสื่อความหมายเหมือนกัน
อ๋อ
ท่านก็เรียนรู้ที่ทั้งที่มีมโนภาพทั้งไม่ไม่มี
แต่ ครับ
เดี๋ยวต่อไปเป็นเรียนรู้กับพอเห็นพอได้ยินแล้วก็รู้เท่านั้นก็พอแล้ว
ครับ ผมอาอาจารย์ครับผมพอจะรู้สาเหตุครับว่าทำไมผมถึงเห็นภาพเพราะว่าผมอะประทับใจในสิ่งที่อาจารย์อุปมามันมันเหมือนกับว่าผมงงๆอ่ะผมไม่รู้จะจับประเด็นยังไงพออาจารย์พูดคำว่าอุปมาเป็นฉันใดอุปไมยก็เป็นฉันนั้นโอ้มันโดนใจผมอะและที่ผมบอกอาจารย์ว่ามันเป็นคำพูดที่มันตรงมากเลยแล้วผมนึกภาพออกเลยนั่นแหละครับอาจารย์มันเป็นเหตุที่ทำให้ผมนึกตรงนี้ทุกครั้งอาจารย์
ใช่แต่ผมไม่มีหรอกไม่มีมโนภาพอย่างนั้นหรอก
ครับ
ไม่มี
ครับ
คนอื่นเขาก็ไม่มีอ่ะมีแต่ท่านเอแหละ
ผม
แต่ไม่เป็นไรนะ
ครับ
มันเป็น ที่ท่านเคยทำมาแล้วอ่ะมันต้องมีแบบนั้นแหละคนอื่นก็ไม่ได้ทำอย่างนั้นก็ไม่มี
ครับ ครับ
ก็เรียนรู้ที่ทำนั่นแหละ
ครับครับ
แล้วเดี๋ยวต่อไปมันก็ รู้แล้วว่าไม่จำเป็นต้องมีก็ได้หรือมีก็ได้ก็รู้เท่านั้นเอง
ครับครับอาจารย์
ใช่ไหม
ครับได้ครับได้ครับอาจารย์ครับครับสาธุครับอาจารย์ อ่ะโยมมีอะไรไหม
เอาโยมนงนุชมีอะไรจะเสริมหรือมีอะไรจะนำเสนอ
ฟังเมื่อกี้ที่ท่านเอเล่าว่ามีโทสะเนี่ยค่ะ
โยมมีบ้างไหม
มีค่ะ มีประจำมีทั้งวันมีทุกวันค่ะ
อ๋อ อืม
ทีนี้
เอาลองเล่าถ้าเกิดจากอะไร
คือมันเอ่อประเด็นไม่ได้อยู่ตรงโทสะแต่อยู่ที่ว่าทำยังไง เพราะว่า โยมสังเกตดูเนี่ยเราจะไปติดอยู่กับอารมณ์ เราจะไม่ค่อยมารู้สึกตัวว่าตอนนี้เรามีโทสะ แต่เราก็จะไปกับเรื่องราวที่มันเป็นโทสะ หรือว่าเนี่ยค่ะโยมก็เลยแบบ เอ่อ อยากจะรู้ว่าวิธีการที่จะ เอ่อทำให้ เรารู้สึกตัว โดยที่ไม่เป็นหลงกับ อารมณ์พวกนี้นานจนเกินไปอะค่ะ
ตรงนี้นะถ้าหากว่าเรามีความรู้สึกตัวเนี่ยความเพียรสติสัมปชัญญะเนี่ย มันเป็นกุศลนะ ส่วนโทสะมันเป็นอกุศลมันก็ไม่เกิดเอง
ทีนี้กว่าจะรู้ตัวเนี่ยมันก็โทสะไปแบบนานแล้วหรือ
อ่ามันโทสะมันไม่ใช่เกิดขึ้นเองลอยๆนะมันต้องมี เหตุปัจจัย คนอื่นมา พูด เราเห็นเราได้ยินแล้วเกิดโทสะอย่างนี้ขึ้นมา แล้วก็ต่อมาโทสะนั้นมันเกิดมาจากอารมณ์อดีตที่เขาเห็นได้ยินแล้วก็ได้ ตรงนั้นน่ะ แต่ของโยมเนี่ยไปได้ยินได้ฟังยังไงถึงเกิดอ่ะ
ก็ เดี๋ยว
พอจะเล่าสู่กันฟังได้ไหมเผื่อบางทีจะได้ แก้ให้ถูกจุดนะ
ตอนนี้นึกไม่ออกอะค่ะพอดีได้ยินเคสของท่านเอเนี่ยค่ะก็เลยว่าเอ๊ะ
แล้วตั้งแต่มานี่เกิดมั่งหรือยัง มียัง
มีมันนิดๆหน่อยๆค่ะไม่ได้แบบอย่างนี้ค่ะไอ้นิดๆหน่อยๆเนี่ยมีประจำ
อ๋อ อ๋อน่าจะเป็นแบบ เขาเรียกว่า จริต
อ๋อใช่ค่ะ
โทสะจริต
ใช่ค่ะ
อะไรนิดอะไรหน่อยก็หงุดหงิดง่าย
ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างนี้ต้องเปลี่ยนเป็นเจริญเมตตา อ่าอ่า อ่าเมตตาตัวเนี้ยเขาต้องแผ่ก่อนนะไม่ใช่โทสะเกิดแล้วจึงมาแผ่เมตตานะต้องแผ่เป็นปกติธรรมดา ทีนี้ เวลามาปฏิบัติเนี่ยแผ่เมตตาได้ไหม โยมมาได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะเพราะว่าเราจิตเราเป็นกุศล
เออ เพราะอาตมาเคยคุยกับท่านเอแล้วบอกไปก่อนไปบิณฑบาตก็แผ่เมตตา แผ่ให้ใครอ่ะ ให้กับหมาให้กับแมวให้กับโยมอะไรก็ได้ที่ไปบิณฑบาตอะเจอใครนะที่เคยเจอเคยเห็นนั่นแหละ นะแผ่เมตตาไหมแล้วก็อยู่ในสำนักนี้มีใครบ้างอ่ะก็แผ่เมตตาให้กับคนที่อยู่ในสำนักนี้ เจริญเมตตาบ่อยๆมีเมตตานี่มันจะต้องมี เขาเรียกว่าเป็น ปิยมนาปะใช่ไหม สัตวบัญญัติ มีสัตว์มีบุคคลเป็นที่รักแล้วก็เจริญเมตตาให้กับบุคคลนั้น โยมนงนุชเคยเรียนวิสุทธิมรรคยังอ่ะ
ยังไม่ถึงเลยค่ะ
อ๋อในวิสุทธิมรรค ท่านกล่าวไว้ใน มหาฎีกานะ ท่านบอกว่าไม่ควรเจริญให้แก่คนที่ มีความรักมาก ไม่ไม่ควรเจริญให้กับคนที่มีโทสะมาก ให้แผ่เมตตาให้กับคนกลางๆก่อนไม่รักมาก ไม่โกรธมาก ใครบ้างอ่ะเนี่ย คนที่ไม่รักมากท่านยกตัวอย่างคนที่รักมาก
พ่อแม่ค่ะ
ท่านบอกว่า คนที่รักมากท่านยกตัวอย่างเช่นพระเถระท่านแนะนำว่าให้ไปเจริญเมตตาอย่างเงี้ย แล้วโยมก็เอาไปเจริญเมตตา แล้วก็มาพิจารณาว่าใครนะเป็น คนที่รักมาก ท่านก็ไปพิจารณาโอภรรยาเป็นคนที่รักมาก ท่านก็บอกว่า พอเจริญเมตตา เมตตามันคล้ายกับราคะ ทำให้เกิดราคะบ่อย นะท่านพระตถาจารย์ท่านบอกว่า รบกับข้างขวาตลอดทั้งคืน คนที่เป็นสามีก็นึกถึงภรรยาก็อยากจะไปหาภรรยา คำหาประตูไม่เจอก็ไปทะเลาะกันหน้าต่างบ้างไปทะเลาะกันข้างขวาบ้างอะไรนั่นแหละจะไปหาภรรยา ท่านบอกว่าราคะกับเมตตามันใกล้กันไม่ควรเจริญกับคนที่เป็นที่รักมาก ถ้าคนที่เป็นโทสะล่ะ ไปให้มันทำไมอย่างเงี้ยมันให้แผ่เมตตาไม่ได้แล้ว มันผลักไสอารมณ์อยู่ เห็นไหมไปให้มันมีความสุขทำไมอ่ะเนี่ยมีแต่มันให้มัน แบบพูดแบบลูกทุ่งอะตายของตายหาไปเลย อย่างเงี้ยมันไม่ชอบอยู่แล้ว แต่ทีนี้ท่านบอกว่าให้เจริญกับคนที่ปานกลางก่อนไม่ใช่คนรักมาก ไม่ใช่คนที่โกรธมาก คนที่ปานกลางอ่ะไม่รักมากไม่โกรธมาก ท่านบอกว่าเช่นครูบาอาจารย์ พ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหาย อย่างนี้แหละ ยกเว้นคนที่รักมากกับคนที่เกลียดมาก ก็แต่ท่านบอกว่าพอ แผ่ให้กับคนที่ไม่รักมากไม่โกรธมากเนี่ยคนปานกลางเนี่ย จนมันมีกำลังแล้วก็สามารถแผ่ให้คนที่ เกลียดมากโกรธมาก รักมากได้แต่ว่ามันจิตมันต้อง มันต้องควรแก่การงานแล้วถึงจะเจริญเมตตาได้อย่างนี้แหละ ก็เอาเท่าที่พอเป็นไปได้นะ แล้วก็ไม่ใช่เมตตาอย่างเดียวนะผมวิหารสี่อะกรุณาอย่างเงี้ย กรุณาก็ เจริญได้นะ เนี่ย แต่กรุณานี่เขาบอกว่ามีมีอะไรเป็นบัญญัตินะ
ทุกขิตสัตว์
ทุกขิตสัตว์แต่ว่าบัญญัติเห็นทุกข์ของผู้อื่น แล้วก็เกิดกรุณาสงสาร เนี่ยแล้วก็แผ่เมตตาให้กับคนที่น่าสงสาร ใครที่น่าสงสาร คนที่ เจ็บป่วย คนที่ อายุมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอาตมาเคยเจออย่างนี้นะเมื่อก่อนอยู่วัดเขาสนามชัย เมื่อก่อนก็มี กุฏิให้พระอยู่สองหลังเบอร์เจ็ดกับเบอร์แปด แล้วก็ออกมาเดินข้างล่าง ถนนเดินไปเดินมาเอางูมันไปงับเอาไอ้ตัวคางคกบ้าง ไปงับเอาไอ้ตัว อะไรไอ้จิ้งก่าบ้าง เนี่ย เราเห็นแล้วทำไงอ่ะ ที่เอาน้ำไปฉีดมันเพื่อให้งูมันปล่อย
อืม
แต่พองูมันกัดแล้วเนี่ยมันจะปล่อยพิษ คางคกเดี๋ยวตัวก็จะเหลือง พิษมันเข้าไปแล้วมันก็ตาย เนี่ย ก็เลยต่อมาก็ กรุณามันก็เกิดสงสารมันแต่ว่าเราก็ช่วยแล้วไม่รู้จะช่วยยังไงก็ ถือว่า ต้องใช้อุเบกขาแหละ คือว่าเป็นกรรมของสัตว์นะนะ อุเบกขาไม่ใช่แล้วแต่เวรแต่กรรมไม่ใช่โน่นนี่นั่นนะมันมันช่วยแล้วแต่มันช่วยไม่ได้เมตตาก็ไม่ได้กรุณาก็ไม่ได้มุทิตายิ่งไม่ได้ใหญ่ก็ต้องใช้อุเบกขาถือว่าเป็นกรรมของสัตว์ ก็มันก็ไปตามกรรมของมัน ก็ เอาเท่าที่ช่วยได้อย่างนี้นะฮะ ส่วนท่านเอตอนที่ให้เจริญเมตตาเนี่ยไม่รู้ได้หรือเปล่า ที่เราเมตตาไปหา หมาที่มันดุมันกัดพระอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวท่านลองไปเจริญเมตตาดูบ้าง
อาอาจารย์ครับ <coughs> ผมขอโอกาสขยายคำว่าโทสะให้โยมฟังเลยได้ไหมครับ
เออเดี๋ยวมีอะไรให้โยม
ผมจะพูด
ช่วยโยมหน่อย
ผมจะพูดถึงการปฏิบัติเลยเห็นโดยการปฏิบัติเลย ตอนนั้นผมเป็นโยมนะครับ อยู่สำนักปฏิบัติอยู่สำนักหนึ่ง คือที่นั่นน่ะจะมีพระอยู่สองรูปจะมีโยมอยู่ประมาณเกือบยี่สิบคน โยมไป ที่นั่นนะเขาเป็นสำนักที่ฟังฟังธรรมอย่างเดียวนะ อาอาจารย์เจ้าสำนักนี่จะพูดจะเอาพระไตรปิฎกมาแล้วก็มามามาเทศอาตมาชอบฟังชอบฟังพระไตรปิฎกก็เลยไปอยู่กับท่าน อยู่เป็นเดือนเลยนะเป็นปีเลยนะไปสร้างกุฏิที่นู่นด้วย แล้วก็ปรากฏว่า มันมีอยู่วันหนึ่งอาตมาเนี่ยเอาผ้าเนี่ย ไปซัก ก็มันจะมีเครื่องซักผ้าอยู่เครื่องเดียวที่มันจะมีอยู่สองเครื่องหนึ่งเป็นเครื่องซักผ้าของพระโยมจะไม่เอาไปซักแล้วมีเครื่องเครื่องเครื่องซักผ้าของโยม อาตมาก็เอาไปซักตั้งแต่ตีสี่พออยู่ที่นู่นนะตื่นตีสามครึ่ง แล้วก็รอจนกระทั่งอรุณขึ้นน่ะแล้วก็เดินเดินไปบิณฑบาตกับอาจารย์ อาตมาก็เห็นว่าเออตีสามครึ่งเนี่ยเราก็อาตมาก็มีหน้าที่กวาดนะปวดวันนั้นรีบกวาดกวาดเสร็จแล้ว มันมีเวลาก็เลยไปเอาผ้าเนี่ยไปใส่ไว้ในเครื่องซักผ้าเครื่องก็ปั่นอยู่อาจารย์ปรากฏเจ้าแม่มา เจ้าแม่เดินมาเลยแล้วก็บอกว่าน้องเอ น้องเอซักผ้าใช่ไหม ใช่ครับ น้องเอจะเอาผ้าออกเมื่อไหร่อ๋อผมอ่ะจะเอาผ้าออกตอนที่เดินบิณฑบาตกลับมาครับ เดี๋ยวจะสโลว์ให้ฟังนะ เจ้าแม่พูดว่า ไปเอาผ้าออก เดี๋ยวนี้ พอพูดคำว่าไปเอาผ้าออกเดี๋ยวนี้ปุ๊บจิตถูกตีถูกกระทบ เห็นผัสสะแบบมีคำสิ้นคำว่านี้นะเหมือนจิตเนี่ยถูกตีอย่างนี้เลยเกิดขึ้นมาเลยปุ๊บถูกตีขึ้นเลยฮะ แล้วก็ นึกมโนคิดนะคิดในใจนะแต่เหตุการณ์ที่พูดทั้งหมดเนี่ยไม่ถึงหนึ่งวินะคิดในใจว่า ขอขอพูดภาษาตอนนั้นนะครับอาจารย์ มึงเป็นใคร มึงเป็นใครมาใช้กูนะ มึงไม่รู้เหรอว่ากุฏิที่เนี่ยกูเป็นคนสร้างแล้วกูขับ บี เอ็ม มาคันละเกือบสี่ล้าน ทั้งความมานะของตัวเองทุกอย่างเกิดขึ้นมันเร็วมากเลยนะแต่ ความรู้ตัวของอาตมาเนี่ยไวกว่านั้นเขาเรียกว่าถ้าความคิดไม่เปลี่ยนเมตตาเกิดขึ้นไม่ได้นะ ตอนนั้นนะคิดในใจว่าอืมที่เขาพูดแบบนั้นเนี่ยก็เพราะว่าเขาอาจจะมีเหตุผล ในสิ่งที่เราไม่รู้ พอความคิดมันเปลี่ยนแบบนี้นะเมตตาเกิดเลยเพราะฉะนั้น เราก็แค่เอาผ้าออก คือพอความคิดมันคือพอเห็นนะการกระทบ ของจิตน่ะคือความไม่พอใจอ่ะ ปุ๊บ แล้วมีสติสัมปชัญญะเรารู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดเขาเรียกว่าอาตมาเนี่ยไม่ยินดีในโทสะนะถ้ายินดีในโทสะนะโอ้โหปรุงยาวและด่าเลยแต่เนี่ย <coughs> มันไม่มีตรงนี้ไงพอไม่มีตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าความคิดมันเปลี่ยนว่าเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาไม่งั้นเขาไม่พูดหรอกให้เราเนี่ยไปเอาผ้าออกพอคิดได้แบบนี้ปุ๊บนะแต่ทุกอย่างที่พูดเนี่ยประมวลเนี่ยไม่ถึงหนึ่งวินะอาตมาก็พูดกลับไปว่าครับ ผมจะไปเอาผ้าออกแล้วก็เดินไปเลยนะแล้วก็ไปเอาผ้าออกปรากฏว่าเขาเดินถือกระมังตามหลังมาแล้วเขาก็ช่วยอาตมาเนี่ยเอาผ้าออกมาแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวพี่ซักเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเอาผ้าของน้องเอเนี่ยใส่ให้ ไปเล่าเรื่องนี้ให้อาจารย์ฟัง อาจารย์ที่เป็นเจ้าสำนักอาจารย์บอกว่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยตีกันแล้ว ทะเลาะกันแล้วแต่ที่ไม่ทะเลาะเนี่ยก็เพราะว่าอาตมาเห็นผัสสะ ถ้าโยมไม่เห็นตรงเนี้ยอาตมาบอกเลยนะ โยมจะไม่มีทางที่จะ แผ่เมตตาได้โยมจะไปยินดีตอนไหนรู้ไหมตอนที่มันเกิดแล้วอะเขาเรียกว่าจิตมันคุกรุ่นแล้วมันปรุงแล้ว เนี่ยแกอย่างงี้งี้งี้นะและยิ่งว่าเนี่ยโทสะมันก็จะยิ่งแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเมตตามันเกิดขึ้นไม่ได้นะ โยมก็จะไปยินดีกับมันตรงนั้นน่ะพอมันดับไปแล้วอ่ะโยมก็มานั่งคิดโอ้ตรงนี้ไม่น่าเลยเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงกับโทสะเราจะดับกับมันยังไงดี มันเป็นปลายเหตุแล้ว นี่คือสิ่งที่อาตมาเจอนะประเภทเขาเรียกว่าถ้าความคิดไม่เปลี่ยนนะ เมตตาเกิดขึ้นไม่ได้นะแต่ยังช้ากว่าของอาจารย์นะ ของอาจารย์เนี่ย อาจารย์จะแผ่ไปเลย โทสะมันเกิดขึ้นไม่ได้
ผมกำลังจะบอกว่าเวลาโทสะมันเกิดนะจะมาแผ่เมตตาตรงนั้นนะมันไม่ได้
ครับ ครับ
ต้องแผ่เมตตาก่อนที่โทสะจะเกิด
ครับ ครับ อาอาจารย์ครับขอโอกาสครับแต่แต่ผมทำได้นะครับ